เริ่มกด subscribe เลยครับ กด subscribe
<laughs> เริ่มก็กด subscribe ก่อนเลย
ใช่วัน
วันนี้ไปไหน
นี้มากินร้าน HANAWA ครับ
ที่
ศูนย์วัฒนธรรม อะไรสักอย่าง อยู่ แถวโรบินสันครับ แถวตลาดตลาดอะไรวะ โรบินอะไรวะ
เกิดมันนีใกล้ๆ
กาดมณี ร้าน HANAWA บุฟเฟ่ต์อาหารญี่ปุ่น
คะแนน
โอเค งั้นเดี๋ยวไปดูในร้านกันว่ามันมีบุฟเฟ่ต์อะไรบ้าง แล้วก็ เป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวพาไปชมกัน ไป
ไม่ได้จองสองท่านเหรอคะ
โอเค ได้ที่นั่งเดียว
เมนูพิเศษก็คือมีอูนิกับโฟกาเพิ่มมานะครับแล้วก็รายการอาหารจะต่างจาก399คือ20รายการนะครับ อูนิโฟกานี่จะได้รับท่านละ1คำนะครับจำกัดคำสองตัวนี้เท่านั้นแต่ส่วนอื่นๆลูกค้าสั่งได้ตลอดนะครับ
อ๋อโอเค อันนี้คือ 599 อ่ะถ้า399ล่ะ
ใช่ครับอันนี้ ก็จะเป็น399ครับ รายการอาหารจะต่างกันครับผมเมนูเส้นจะไม่มีนะครับผม ครับ
อ๋อแต่ก็มีพวกทูน่า
มีครับ
แต่อันนี้จะมีพวก
ใช่ครับทั้งเล่มเลยครับ
เส้นมี ทั้งเล่มเลย
เว้นหน้าหลังนะครับเพราะว่าจะเป็นค่าใช้จ่ายที่ ไม่อยู่ในกล่องแล้วก็
อยู่ไหนดี อันนี้ใช้พวก คนละครึ่ง
คนละครึ่งไม่ได้ครับ
เราชนะอะไรพวกนี้ไม่ได้
เราชนะไม่ได้ครับได้แต่เราเที่ยวด้วยกัน
เอาเที่ยวด้วยกัน
เราเที่ยวด้วยกัน
ครับ
เกี๊ยวซ่า
กิมจิ
เกี๊ยวซ่ามิโซะแล้วก็กิมจิ เป็นจะได้
แต่ไม่เป็นเกี๊ยวซ่าทอด
เออเป็นเกี๊ยวซ่าทอด ร้อนนะ
ร้อนมาก
โอ้อาหารมาเร็ว
เนื้อสเต็กเนื้อของคุณ
อ๋อไม่ใช่มาแค่อันเดียวของเรา
น้ำมันเยอะมาก
สเต็กเนื้อ เกี๊ยวซ่า
ทอดน้ำมันชุ่ม
โอ้โหเอาไม่ให้นี่ซอส
ซอสเหรอ
ไม่ใช่น้ำมัน
เขาราดมาให้แล้วเหรอ
ซอสนี่ไงซอส
ใจหมด ไม่เคยเจอ
ก็เนื้อ เนื้อใช้ได้เนื้อไม่เหนียว
สีอร่อย
เกี๊ยวซ่าอร่อย ถึงแม้จะเป็นเกี๊ยวซ่าทอดแบบที่ผมไม่ชอบก็ตาม แต่ว่าไส้ดีไส้เยอะมากแล้วก็ไส้ไม่เละ ก็ปรุงรสมาดีครับ กลมกล่อมแป้งบาง ยอด
โอ้ ว้าวว้าวว้าว โอ้ควันจุ้งจุ้งเลยว้าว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  ไหนเอากล้องใหญ่ค่ะ อ่ะ <laughs> แต่ควันมันอยู่ข้างหลัง ไม่ชอบตะเกียบอันนี้ อร่อย ดีดี
ดีดีอ่ะ
แซลมอนยำไทยค่ะ
อ้าวแซลมอนยำไทย ดูจัดจ้านดี
อืม อืม แซลมอนก็อร่อย
อ่าแซลมอนอร่อย
เป็นแบบน้ำยำทำอร่อยอร่อยชูรสนิดนึง แต่ว่าสดอยู่นะ
อ๋ออืมอร่อย
กินเยอะไม่ได้
ออกหวาน ไม่ได้เผ็ดมาก
อืม ทูน่าดี
อืมชอบทูน่า แต่เขาว่าทูน่าไม่ค่อยเท่าไหร่แซลมอนอร่อย แบบทูน่าไม่ค่อยหวานเท่าไหร่
แต่ไม่มี
แต่ว่าแซลมอนอ่ะสด มันกำลังดี รอเมนูถัดไป
อะไรเผ็ด ใช่ปะ
อืมข้าวหน้าปลาไหล
นั่นข้าวหน้าปลาไหลแซลมอน burn ฟัวกรา กุ้ง
กุ้งโฟกาเหมือนกัน <coughs> กุ้งมาแบบอะไรนะเป็นกุ้งสุกอ่ะไม่ใช่กุ้งดิบนะ เดี๋ยวยังก็ต้องลองชิมดู
ทุกอย่างสุกหมดแล้ว
<laughs>
กลางกลาง
กลางๆนะ ข้าวเยอะป่ะ
ไม่เยอะมาก กลางกลาง
กลาง
เลยอ่ะ ใช่ไง
ๆอืม
เต็มปากเต็มคำ
ก็ถือว่าข้าวเยอะกว่า กับนิดนึง แต่ไม่ได้ถึงกับแบบน่าเกลียดอ่ะ
อืม
พอได้อร่อยอร่อย กินได้กลมกล่อม คำไม่ใหญ่มาก
อืม
กำลังดีกำลังดี
อันนี้กินอะไรแซลมอน
แซลมอน กินจุ้งบ้าง
อ่ะ กับกุ้งเหมือนข้าวจะเยอะป่ะ ใช่ไหมขอบคุณค่ะ
อ๋อลืมบอกไปข้าวเขาปรุงรสมาดี
อืม
รสชาติข้าวอร่อย โอเคโอเค กุ้งตัวเล็กไปหน่อย <laughs> กุ้งตัวเล็กไปหน่อย
อืม
อร่อยมาก <laughs> ข้าวติด
ติดอยู่อย่างเดียวตะเกียบลื่น
พอกินไป3 คำอ่ะ เริ่มรู้สึกว่าข้าวเยอะ
แน่นเนี่ย
แต่ก็ถือว่าให้มันคำเล็กนะไม่ได้คำใหญ่มากจนแบบกินอะไรอื่นต่อไม่ได้ ประมาณนี้ แล้วเดี๋ยวรอ
เมนูอื่น
เมนูอื่นๆครับ เซตสองเซตสองเหลือแค่นี้
อันนี้สองแต่ไม่มีควัน ไม่มีควัน
เหลือแค่นี้ไม่มีควันแต่มาเสิร์ฟบนน้ำแข็งเหมือนเดิม
ใช่
เงา ลายไม่ค่อยสวย อืม
ดีไหม
เนื้อใช้ได้ใช้ได้ <coughs> เหนียว
เหนียว
อะไรเหนียว
ปาก
ทูน่าเหรอ เป็นปลาอันเอ็นเข้า ชิ้นนี้เหนียว <laughs>
แซลมอนดีกว่า
อืม
แซลมอนดีกว่า
<laughs> อันนี้เป็นแซลมอน burn
ไม่เหมือนในรูปเลยอ่ะ โอ burn จริงๆด้วยร้อน อันนี้
burn
ปลาร้าที่เราไม่ค่อยกิน
อิซึมิได
กินไม่ได้ ดูในรูป
เทอริยากิ <laughs> นี่มา
สิ่งที่คิดกับสิ่งที่ได้
ประมาณนั้น แล้วก็มีอะไรนะแป้งเทมปุระนิดหน่อย
อันนี้อะไรนะ อันนี้เทอริยากิแซลมอน
ใช่เทอริยากิ น่าจะมันๆหน่อย
มันมาก มันต้องน่าจะมันไม่ร้อนด้วย
ใช่ อ๋ออาจจะ burn ไว้สักแป๊บ
ร้อนแต่จาน มันเป็นส่วนที่มันปะ
ด้วย เป็นส่วนที่แบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
หนังเหรอ
ติดกับหนังอ่ะแต่หนังออกอ่ะ
อืม มันมันมากเป็นไงอร่อยไหม
อร่อยนะ
ไม่ไหวไม่ไหววันนี้ยอมแพ้ของมัน
ถ้าคนชอบกินมันๆฉ่ำๆนุ่มๆอืม
อืม ชอบแบบกินท้องปลาอะไรเงี้ยใช่ไหม กินอันนี้ดีกว่าอันนี้ดีกูด
อืม work ยังไงก็ work อ่ะอิซึมิไดบ้าง
อีซี่ได้
เขาเรียกว่าอะไรเนื้อมันเด้งๆอ่ะ
เออใช่เนื้อมันเด้งๆไหมคะ
นุ่มๆเลย
น้ำมันไหม
เนื้อแน่นไม่มัน
อืมเอออันนี้อร่อยแต่แซลมอนมันมากอันนี้อร่อย
เนื้อแน่น
ถูกใจสิ่งนี้
<laughs>
อ่ะ
อันนี้ spicy
สไปซี่
ก็คล้ายๆกันอ่ะแต่เป็นซอส spicy มัน
<laughs> มันใช่ไหม มันแทบไม่รู้รสชาติ spicy กับเทริยากิเลย
ๆซอสไว้ปะเนี่ย
อืมแต่อันเนี้ยซอสกำลังพอดีนะอันเนี้ย
ขึ้นอยู่กับคนราดซอสแล้วล่ะ
อืม
ทาโกะทาโกะเอาใหม่เลยแป้งมันกรอบ
<laughs> แป้งมันกรอบอยู่ข้างใน ไม่ใช่ปลาหมึก
เยอะไหม เมื่อเทียบกับแป้ง
ไม่เยอะ มีผักด้วยไง อืม อันนี้ปลาหมึกแล้วก็ผักและแป้ง เนี่ยปลาหมึกวิญญาณปลาหมึก แต่แป้งมันกรอบอยู่
แป้งมัน ร้อนปะ
ไม่ร้อน
ไม่ร้อนหรอเขากิน
อืม
อ่ะแค่เอาบอก มันคือทอดใหม่หรือเปล่า
ทอดใหม่แต่แบบ ไม่ได้ลวกปาก กินได้
โอ้โหคีบมานี่คือไม่ยวบอ่ะ
อืมมันกรอบอยู่
ยังกรอบอ่ะ คีบมานี่รู้สึกได้ถึงความแข็ง
คือถ้ากินตอนเย็นน่าจะแข็ง อะไรเงี้ย
ก็ยังไม่ได้อยู่ดีจริง
เออมันปลาหมึกวิญญาณปลาหมึก
ๆ คือเอาไส้อาจจะไม่ใช่ไส้แบบที่เราชอบไส้มันเละ
อืมมันเป็นผัก
มันไส้มันไม่นัวมันเป็นแป้งมากเลย
เราชินกับการกินแบบว่าเนื้อบึ้มบึ้ม
อืม
ดูทำหน้าอ่ะรับผิดชอบอีกเรื่องหนึ่งด้วยนะ
เอาชำแหละให้ดู
เฮ้ยชิ้นนี้มีปลาหมึกด้วย
เนี่ยคือนี่มันเละๆเยอะๆเนี่ยไม่ค่อยชอบเท่าไหร่แต่ปลาหมึกก็ไม่ได้
เออ
น้อยก็เยอะอยู่
อืม
แต่แป้งกรอบ ลองอันนี้ จัดการ ฮามาจิ
อี อีฮามาจิ เปลืองผ้าฮามาจิก่อน คุมไว้ ขาวอยู่อะ เหนียวอ่ะ
เหนียว อ้าวไม่รอดก็คาย
ข้าวอ่ะ
<laughs> อ้าว ก็อร่อยนะ ก็ธรรมดา
อืมเขาเหม็นคาว
<laughs> ก็คือเป็นปลาที่ไม่มัน
อืม
ประมาณนี้ฮามาจิ
เหม็นคาวเดี๋ยว
<laughs> โอเค
ครบแล้ว
น่าจะครบแล้วไป เดี๋ยวไปกินกันต่อแล้ว แล้วเดี๋ยวมาสรุปให้ฟัง
อ๋อ เออเหลือแซลมอนจุดสาม
<laughs> อันนี้คือเซต3เหลือเป็นใส่ถ้วยแล้ว
อันนี้เซตสอง
อันนี้เซต2เล็กลงเรื่อยๆ
เซตแรกมีไอควันพึ่ง
เดี๋ยวมาดูว่าเซต3คุณภาพลดลงหรือเปล่าแต่ไม่น่าจะลดลงนะดูจากลายมันแล้วลายสวยอยู่
ได้อยู่ ชิ้นยาว
อร่อย ปลาดีปลาดี
อันนี้ อันนี้อร่อย
อันนี้ช่วงขาดตอนนะ
จะมานั่งดูไลฟ์ขายของ
<laughs> รออาหารมา20นาที20กว่านาทีเกือบครึ่งชั่วโมงมั้ง อาหารขาดตอน
ยังไม่ใช่ของเรา
ใช่ อาหารยังไม่มา รอไปเกือบครึ่งชั่วโมงแล้ว นะครับช่วงแรกก็มาต่อเนื่องนะแต่สักพักหายไปเฉยเลย <laughs> งงมาก เอ๊ะ ไปรอต่อไป หลังจากรอ บ่นไปเมื่อกี้มาแล้วนะครับ แซลมอนครีมชีส
แต่ตอนนี้กินเด็ดต่อไม่
มีครีมชีสอยู่จึงหนึ่งตรงนี้ <laughs> ครีมชีสครีมชีสครีมชีส
อ๋อ
ลองดู งำ
อืมอร่อย
<coughs> อร่อย เต็มปากเลย <laughs> เดี๋ยวจะไปสู้คนอื่นไปสู้ข้าว
ไม่สู้ข้าว
เดี๋ยวเขาจัดการได้นะ เออ
มันลื่นอะ
มันเริ่ม พอดี แต่ควรจะมาสองหรือควรจะมาสี่ หรือแบบถ้ามาเพิ่มสี่คนก็น่าก็ยังดีอ่ะ
ยี่จะเอาอะไรเพิ่มอีกไหม
อืม
เอาซาชิมิเพิ่มอีกไหม
อืม เอา เอาซาซิมิเพิ่ม นี่
ไม่มีควันจุงจุง
ไม่มีควันจุงจุง
เอ้ยแต่ว่าแซลมอนชิ้นหนากว่าเดิมนะชิ้นสวยกว่าเมื่อกี้เยอะเลยดูดิ
อ่าฮะ อาจจะขึ้นปลาใหม่หรือเปล่าไม่รู้ไม่แน่ใจ
อาจจะขึ้นมาใหม่ อืมมันอร่อยกว่าเดิม อืม
อาจจะขึ้นปลาใหม่
ไม่ได้ขึ้นมาใหม่อะ <laughs> เป็นไง
อืม
อืม ดีกว่าสองไอเซตที่เท่าไหร่
เนี่ย
สี่
สี่ไม่สี่ก็สามสี่นะ
สี่สี่
อืม
ดีกว่า ไอเซตที่สี่เนี่ยแหละ
อร่อยสุดยอด
เริ่มย่อยแล้วด้วยใช่ไหม
ปลากำลังเสริม แซลมอนหมดแล้วแล้วกำลังสั่งแซลมอนชุดที่ห้าไว้ ชุดที่ห้าชุดที่ห้า
แตงโมจานที่สาม
แจ้งหมด สามแล้วเหรอ
อืม
โอ้โหยังแข็งอุ้ย
โอ้ยโอ้ย ถึงขั้นจับ แข็งอะไรนั้นเลยเหรอ วางไว้ก่อนบอก
ชิมเลยไง หอมชาเขียว แล้วก็หวาน นี่ อันนี้เป็น
แต่มันดูมัน
ชุดสุดท้ายของเราแต่สียังสวยอยู่นะ
เออ อืมสวยสวย
ยอด
อืมวันนี้กินไปเท่าไหร่แล้ว
ไปนับเอาในคลิปเอาแล้วกัน
<laughs>
ไปนับเอาในคลิปแล้วกันว่ามีกี่ครั้ง
ชุด หนึ่งที่มีสี่ชิ้นใช่ไหม อันนี้มีแปด
นับได้กี่ชุดแล้วก็ comment มา นับได้กี่ชุดแล้วก็ comment มาเท่านี้แล้วเดี๋ยวไปสรุปกันตอนท้ายที
โอเคจ้ะ
มาเลย
โหแซลมอนซาชิมิเก้า
<laughs> มีสรุปให้ด้วย
เออ
9ที่
ไม่ต้องนับละว่าเท่าไหร่
<laughs> มีเฉลยท้ายคลิป ทั้งหมดเท่านี้ จ่ายตังค์ กันเถอะ อ้าวมาสรุปกันนะครับ HANAWA หมดไปทั้งหมด798นะครับสรุปก็คือเน็ตนะครับคนละ399นะครับ2คน ก็พอดี สดอร่อยดีนะครับทูน่ายัง รอบนี้อาจจะยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ทูน่า หมูอัดดีไข่หวานก็คือไข่หวานครับมันออกจะออกหวานๆแล้วเราสั่งอะไรอีกอะ
ทาโกะ
อ๋อทาโกะเกี๊ยวซ่า ทาโกะยังไงก็ไม่รอด ไม่ work นะ
เกี๊ยวซ่า
เกี๊ยวซ่าดี ก็คือ ไส้แน่นเนาะแต่เป็นเกี๊ยวซ่าทอดแป้งบาง นะครับ
เต็ก
สเต็กเนื้อ สเต็กเนื้อดีไม่เหนียว แต่ว่าให้มาเยอะเนาะปรุงรสไม่ได้อะไรโดดเด่นมากก็เป็นสเต็กธรรมดาธรรมดานะครับ
มิโซะ
มิโซะก็พอกินได้เป็นมิโซะปกติ นะครับกิมจิอร่อย นะครับกลมกล่อม ข้าวปั้นข้าวเยอะไปนิดนึง นะครับ แต่ก็คือแบบไม่ได้เยอะมากจนแบบกินแล้วอิ่ม นะฮะ ส่วนอื่นๆก็ถือว่าใช้ได้ครับในราคา399 บาท ก็ถ้าใครอยากกิน อาหารญี่ปุ่นบุฟเฟ่ต์นะครับ HANAWA ก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่ พอใช้ได้ นะครับผมส่วนเมนูที่ แนะนำไม่แนะนำก็ลองไปดูในคลิปดูนะครับว่าอะไรเราชอบอะไรแบบไหนเนาะ ก็สั่งตามนั้นนะครับ ก็น่าจะประมาณนี้HANAWA เนาะ
หมดแล้ว
ไอติม
เออไอติม
ใช้ได้ มาแบบแข็งๆเลย
อืมแต่ผลไม้เขาจะเสิร์ฟเป็นสับปะรดกับแตงโมแต่ว่าเราไม่กินสับปะรดก็เลยสั่งแต่แตงโม
<laughs> ใช่ผลไม้ตามฤดูกาลก็อาจจะแล้วแต่ช่วงเนาะ
อืมแต่เลือกได้
ได้
หมดแล้วนี่เมื่อกี้แค่เนี้ย
ใช่
เพราะว่าพวกแซลมอนสเต็กซาบะเราไม่ได้กินแล้วก็399มันไม่มีเมนูเส้น
ไม่มีเมนูเส้น
แต่มันมีพวกเมนูข้าวเนาะข้าวหน้าหมูข้าวหน้าปลาอะไรพวกนั้นแต่เราไม่ได้สั่ง
ใช่เพราะว่า
เรากลัวการข้าวเยอะ
กลัวการเข้าเยอะกลัวโดนตัดกำลัง
เออ
ก็ถ้าใครมาก็ลองสั่งดูได้นะครับ HANAWA ก็ พอใช้ได้พอใช้ได้ ก็ โอเค คลิป HANAWA ก็ประมาณนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยแล้วมีอะไร comment ไว้ด้านล่างอยากให้เราไปกินร้านไหนก็ comment ไว้ด้านล่างนะครับ โอเคแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ ช่องเราไม่ได้มีแต่เรื่องกินนะครับมีเรื่องถ่ายรูปด้วย ฝากด้วยนะครับผม Bye see you บ๊ายบาย
ไป